สวัสดีครับผมผู้ผลเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะเอา กำแพงเม็ดขนุนนะครับ กำแพงเม็ดขนุนแต่ว่าเป็นเนื้อโลหะ นะครับอันเนี้ยคนชาวบ้านเขาไปเจอมาผมเคยลงไปแล้วครั้งหนึ่ง ที่วัดกรุวศรีดิยบท นะครับ ก็เป็นเนื้อโลหะ นะครับ สวยงามถ้าล้างนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทองดอกบวบ นะครับถ้าล้างแล้วผมเคยล้างอยู่ เป็นทองจริงๆในทองดอกบวบนะครับแต่ไม่ใช่ทองไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองนะฮะ แต่เป็นทองดอกบวบ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเก่งมากๆเขาก็ เอาส่วนผสม มาได้แต่ว่าในนี้มันจะมีนิกเกิลเดี๋ยวผมจำได้มีนิกเกิลมี zinc มี นิกเกิล zinc แล้วก็อะไร2 4 5อย่างอะส่วนผสมอะนะครับผมเคยเอาไปตรวจที่ เมื่อก่อนแรกๆเลยเนี่ยไปตรวจที่ไหนนะเจม สีลม ที่สีลมผมก็ไปตรวจมา เอาไปตรวจหลายองค์เหมือนกันแต่ก็จะเป็นทองดอกบัวหมดเลย นะผมล้างอย่างดีเลยล้างใช้น้ำยากัดล้างออกมาจนสวยมากๆเลย แต่สักพักหนึ่งก็คืนสภาพ นะครับก็จะกลับมาดำเหมือนเดิมแต่ไม่ได้ดำมากเพราะว่าเราขัดหมดแล้วใช้แปรงขัดแปรงเหล็กขัดออกหมด ใช้น้ำยาและแปรงเหล็กขัดแต่อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับเอาตามสภาพถ้าชอบให้เหมือนทองก็ไปล้างเอา นะครับ อันนี้เป็นกำแพงเม็ดขนุนนะครับเป็นรูปร่างเม็ดขนุน ไม่ใหญ่มากเล็กๆฮะ แต่หน่วงมือหนักๆหน่อย แต่ผมไปตรวจแล้วไม่มีทองเท่านั้นเองแต่ว่าก็ไม่มีตะกั่วด้วย นะครับ เป็นมีนิกเกิลมีอะไรพวกนั้นนะที่สมัยก่อนที่เขาผสมกัน นะฮะ ก็จะมีมาให้ชม 4-5 องค์นะครับผมเคยลงไปแล้วล่ะแต่อันนี้หมดแล้วก็เลยเอานี้มาลงเพิ่มเติมให้ นะฮะ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อมานะครับ และผู้ติดตาม FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับมีหลายๆช่องทาง นะฮะหลายๆช่องทางลองดู ว่าจะไปดูทางช่องทางไหนนะครับมีทั้งเว็บไซต์นะฮะ YouTube TikTok แล้วก็ยังมี ใน Shopee ก็ลงไปด้วย นะครับ ยังไงก็ลอง ดูแล้วก็พิจารณาดูนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาหรือว่าจะเช่าหาทาง Shopee ก็ได้ นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ